ดีครับคุณพี่วันนี้แอดมินวัดมีตู้มานำเสนอนะครับเป็นตู้ทรงซอมนะครับสูง 2 เมตร กว้างฐานล่างเมตร15นะครับฐานบนประมาณ 75 เซนนะครับเป็นตู้ไม้สักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีนะครับคุณลูกค้ามาดูงานได้นะครับชั้นเป็นชั้นไม้ฝาหลงฝาหลังเป็นไม้แท้หมดเลยเนื้อไม้อายุเป็นร้อยปี ไม่มีไม้อัดผสมนะฮะถ้าทั่วไปที่คุณลูกค้าเจอก็จะเป็นไม้อัดนะครับไม้อัดนี้ก็คือข้างในก็จะเป็นไม้เบญจพรรณนะฮะเนี่ยไม้อัดสักปลวกกินมอดกิน หรือว่าถ้ามีทั่วไปก็คือเป็น MDF ปลวกกินมอดกินราขึ้นโดนน้ำเยื่อยปุยผุพังนะครับ ลักษณะนี้ หรือว่าถ้าเป็นสักทั่วไปที่เขาขายกัน ก็จะเป็นลักษณะ เขาทำสีโอ๊กสีส้ม กบกระพีกบตำหนิของไม้นะครับ เป็นไม้อ่อน แต่ของเราเนี่ยเนื้อไม้จะอายุเป็นร้อยปีบวกบวกทั่วไปถ้าเป็นสักทั่วไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คุณลูกค้าพอจะทราบนะครับถ้าไม้ของเราเนี่ยงานโรงงานก็จะเป็นเนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกๆจะเป็นไม้ลักษณะนี้นะครับคุณพี่เรามาดูงานใกล้ๆได้ชั้นนี้เป็นชั้นไม้นะฮะทรงซอมลักษณะนี้นะฮะ เหมาะกับไว้พระไว้ตู้โชว์ห้องพระตู้โชว์ด้านบนด้านล่างเหมาะมากๆเลย เป็นไม้แท้ไม้จริงเนื้อไม้อายุเป็นร้อยปี ไม่มีไม้อัดผสมนะครับ เรามาดูงานดูความละเอียดเรียบร้อยของงานได้กล้องช่วยซูมให้ลูกค้าดูช้าๆนะครับ เป็นงานเข้าลิ้นยึดสกรูถ้าทั่วไปจะเป็นงานชนหน้าไม้ธรรมดานะครับ ด้านล่างเป็นลิ้นชักทรงขาคูสนะครับ เห็นไหมครับ มีลิ้นชักสองด้านนะครับ ลิ้นชักลองลูบดูได้นะครับเนี่ยด้านล่างด้านล่างเนี่ยฮะขัดทำสีเหมือนด้านบนเลยนะครับ จะเป็นงานพรีเมียมจริงๆนะครับเนี่ย ทั่วไปไม่ขัดทำสีเรียบร้อยขนาดนี้นะครับงานเข้าลิ้นสกรูลิ้นชักก็จะหนามากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ราง soft close นุ่มนวลมากเลยนะครับ ไม้ดีงานนี้อุปกรณ์ทันสมัยใช้ช่างเฉพาะด้านนะครับ ด้านโค้งด้านข้างฟักเนี่ยก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับกล้องช่วยซูมฟักไม้แผ่นเดียวให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับเนี่ยเป็นไม้แผ่นเดียว แผ่นใหญ่แผ่นเดียว หาไม่ได้แล้วนะครับ ไม้หน้าใหญ่มาก ไม้นำเข้านะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดของงานสวยสดงดงาม เห็นลายไม้เสี้ยนไม้ธรรมชาติของไม้ชัดเจนยางไม้ชัดเจนเป็นสีธรรมชาติเสี้ยนขาวนะครับ ด้านหลงด้านหลังฝาหลังขัดทำสีเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ คุณลูกค้าดูได้นะครับ ฝาหลงฝาหลังขัดทำสีหมดนะครับ ไว้สำหรับกั้นห้องได้โชว์ฝาหลังได้ ไม่กั้นห้องชิดผนังก็ได้หมดเลยนะครับ ไว้ได้ทุกมุมนะครับ เป็นไม้มงคลไม้สักเนื้อไม้อายุเป็นร้อยปี เป็นไม้พรีเมียม ไม้ดีงานเนี้ยบมีที่นี่ที่เดียวเป็นงานคุณภาพจริง ๆนะครับ อยากให้พี่ได้มาชมมาจองได้มาชมที่โชว์รูมได้ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบด้วยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นนะครับเนี่ยมีทั้งหมด 4 ช่องนะครับเนี่ย ปรับระดับเรื่อยมานะครับเนี่ยสูงต่ำด้านหลงด้านหลังเนี่ยไม้จริงหมดเลย แล้วไม้เนี่ยเป็นไม้แก่แล้วเป็นไม้แห้งแล้วนะครับคุณลูกค้า ไม้แห้งแล้วเนี่ยปกติความชื้นจะต้องไม่เกิน 15-18%คุณลูกค้าดูนะครับเนี่ยความชื้นประมาณ 8%เนี่ยไม้แห้งมากๆ 8-9%ไม้แห้งมากๆเลยนะครับ ไม้ดีงานเนี้ยบ หมดปัญหาปวกกินมอดกิน หมดปัญหาบานแอ่นบานโก่ง เพราะว่าเป็นไม้แก่ เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีแล้วไม้แห้งแล้วเป็นงานเข้าลิ้นสกรูเป็นไม้งานเกรดเดียวกับบ้านเรือนไทยสมัยอยุธยาไม้แก่เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกบวกถ้าคุณพี่หางานไม้แท้ไม้ดีงานพรีเมียมจริงๆอยากให้พี่ได้ลองไปใช้ดูนะครับ ไม้แก่จริง ๆ งานดีจริง ๆ นะครับ ขัดทำสีเหมือนพ่นสีรถยนต์ ใช้ช่างที่มีความชำนาญเฉพาะด้านมีแผนกช่างไม้ช่างสีช่างขัดนะครับคุณลูกค้าดูได้ สวยงามปลวกไม่กินอยู่ได้ตลอดนะครับ เหมาะกับคุณลูกค้า อยากให้พี่ได้เข้ามาดูมาชมก่อนนะครับ มีอะไรหลังไมค์มาถามแอดมินได้นะครับ คุณลูกค้าแล้วยังไงแวะมาชมนะครับ ขอบคุณครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ